สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกันนะคะในวิชาภาษาไทยค่ะ คุณครูให้การบ้านนักเรียนไปแล้วใช่ไหมคะ เรื่องสระอำที่เราเรียนกันไปนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเฉลยการบ้านไปพร้อมกันค่ะนักเรียน ให้นักเรียนหยิบสมุดการบ้านขึ้นมาเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะมาเฉลยพร้อมกันนะคะ นักเรียน การบ้านที่ให้ทำนะคะ คุณครูให้นักเรียนนำคำในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ ไปเติมให้ตรงกับรูปภาพนะคะคำศัพท์ที่นำไปเติมนะคะ เป็นคำศัพท์ที่ประสมด้วยสระอำค่ะ เราลองไปดูรูปภาพแรกกันเลยค่ะนักเรียนอ่าเป็นรูปภาพคนกำลังกำมือนั่นเองใช่ไหมคะอ่าเดี๋ยวดูเฉลยเลยนะคะ ใครตอบคำว่ากำบ้างถูกต้องนะคะ ต่อไปรูปที่สองนะคะ เป็นรูปผู้หญิงนะคะ ลักษณะสวมชฎาด้วย มีสบายด้านหลังเขากำลังทำอะไรคะนักเรียน อ่ารำนั่นเองนะคะ รออำรำค่ะ ต่อไปค่ะเป็นรูปแมวเหมียวค่ะ เขายิ้มปากกว้างเลยใช่ไหมคะ เขากำลังหัวเราะใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นหัวเราะสระอำก็คือคำว่าขำนั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นรูปครกใช่ไหมคะนักเรียน พร้อมกับมีสากด้วย ครกนะคะ เราได้คำศัพท์ว่าตำนั่นเองนะคะ เพราะครกเนี่ยใช้สำหรับตำส่วนผสมของอาหารไม่ว่าจะเป็นพริกหรือกระเทียมเป็นต้นนะคะ ต่อไปเป็นรูปอาหารใช่ไหมคะนักเรียน ในจานประกอบด้วยกุ้ง มีมะนาวด้วย มีพริก อาหารประเภทนี้จะต้องมีรสรสชาติที่แซ่บน่าน่าน่าดูเลยนะคะ เราได้คำศัพท์ว่าอะไรเอ่ย อ่ายำ อาหารประเภทนี้ก็คือยำนั่นเอง ต่อไปค่ะเป็นรูปผู้หญิงค่ะนักเรียน เขากำลังเต้นระบำนั่นเอง ต่อไปค่ะเป็นรูปไพ่ค่ะ ไพ่นี้เราเรียกว่าไพ่โพธิ์ดำนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะเป็นรูปอะไรเอ่ย อ่าสำลีค่ะนักเรียน และต่อไปค่ะเป็นรูปผู้ชายกล้ามใหญ่มากเลย เป็นมัดๆเลย เราเรียกผู้ชายที่มีร่างกายแข็งแรงว่ากำยำค่ะ ต่อไปค่ะนักเรียนเป็นรูปคนกำลังทำไมคะสะดุดล้มแน่นอนเลย เราใช้คำศัพท์ว่าขมำค่ะ เก่งมากเลยนะคะ ใครทำถูกต้องทั้งสิบข้อบ้างเอ่ย อ่าสุดยอดมากเลยนะคะ ค่ะ แล้วต่อไปนะคะ วันนี้เราจะมาขึ้นเรื่องใหม่กันนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรนะคะ อ่า ดูก่อนค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องสระ สระเอาค่ะนักเรียน สระเอาจะมีไม้หน้านะคะ เราเรียกตรงนี้ว่าไม้หน้าแล้วก็ลากข้างนะคะ ลักษณะเป็นเหมือนกับสระอาเลย แต่จำไว้ว่าสระเอานะคะ จะมีไม้หน้าก็คือ A ตัวนี้กับลากข้างหรือตัว R สองตัวนี้รวมกันใช่ไหมคะ รวมกันเรียกว่าสระเอาค่ะ สระเอานะคะ เมื่อเวลาเราออกเสียงนะคะ นักเรียนลองออกเสียงดูค่ะ เอา เอา เราจะออกเสียงเพียงสั้นๆนะคะ ห้ามออกเสียงยาวนะคะ เพราะถ้าเราออกเสียงยาวจะกลายเป็นสระอาวทันที ลองออกดูค่ะ อาว ไม่ใช่สระเอานะคะ กลายเป็นอาวค่ะ คำว่าอาวถ้าเราสะกดเราจะสะกดว่า อ อา ว อาว ซึ่งไม่ซึ่งไม่ใช่สระเอานะคะ เป็นสระอา นักเรียนรู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าสระอาคือสระเสียงยาว แต่วันนี้เราเรียนสระเอา ออกเสียงเอา เอา ออกเสียงสั้นนะคะ ออกเสียงเพียงสั้นๆ เพราะฉะนั้นสระเอาตอบได้เลยนะคะว่าสระเอาเป็นสระเสียงอะไรคะนักเรียน เสียงสั้นนั่นเองนะคะจำไว้ เวลาสระเอาผสมกับพยัญชนะตัวใดนะคะ จะกลายเป็นเสียงสั้น เราจะไม่ออกเสียงยาวๆนะคะอ่าเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาดูคำศัพท์นะคะของสระเอาดูนะคะสระเอาเราก็อ่านว่าสระเอานั่นเองนะคะ ลองลองมาดูคำศัพท์ที่ผสมด้วยสระเอากันก่อนค่ะ ดูรูปภาพค่ะนักเรียน เป็นรูปคนกำลังทำไมคะอ่าเกานะคะ เกาแขนของเขา ลองสะกดดูสิคะนักเรียน ก เอา เกา เก่งมากค่ะ เดี๋ยวสะกดไปพร้อมกับคุณครูนะคะ รูปต่อไปค่ะนักเรียน เป็นรูปอะไรเอ่ยอ่ารูปเสานั่นเองค่ะ เป็นเสาไฟใช่ไหมคะ ลองสะกดดูค่ะนักเรียน สอเอา เสาเก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะนักเรียน เป็นรูปผู้หญิงที่มีตัวอะไรก็ไม่รู้ค่ะ อยู่บนศีรษะของเรา อยู่บนเส้นผมของเรา ผู้หญิงคนไหนที่มีตัวนี้อยู่บนศีรษะ รวมไปถึงผู้ชายที่จะมีลักษณะผมยาวๆด้วยนะคะ ตัวนี้ชอบอาศัยอยู่บนผมของเรา แสดงถึงความสกปรกแล้ว นักเรียนต้องหมั่นสระผมบ่อยๆ เราจะได้ไม่เป็นเหานั่นเองค่ะ คำนี้คือคำว่าเหา อ่าลองสะกดดูค่ะ หอเอา เหาค่ะ ต่อไปค่ะนักเรียนเป็นรูปสัตว์น่ารักเลยนะคะ สัตว์นี้เป็นสัตว์ประเภทเลื้อยคลานนั่นเองนะคะ อ่าดูสิคะคำว่าเต่าสะกดค่ะนักเรียนมีวรรณยุกต์มาแล้วนะคะวรรณยุกต์ตัวนี้คือวรรณยุกต์ไม้เอกนั่นเองค่ะ อ่าลองอ่านดูค่ะนักเรียน ตอเอาเตาไม้เอกเต่านั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะนักเรียนเราลองมาดูไก่ใช่ไหมคะเราเห็นไก่นะคะที่อาศัยของไก่ เราเรียกว่าอะไรคะนักเรียน เหลาค่ะลอเอาเหลาไม้โท เหลาถูกต้องค่ะนักเรียน ต่อไปค่ะเป็นรูป เท้าค่ะ ลองสะกดดูค่ะนักเรียน ทอเอาเท่าไม้โท เท้าค่ะนักเรียน ต่อไปค่ะเป็นรูป เลข เก้านั่นเองค่ะลองสะกดค่ะ กอเอาเก่าไม้โท เก้าค่ะ เลขเก้านะคะไม่ออกเสียงว่าเก้านะคะเพราะไม่ใช่กออาวกาวไม้โทเก้าไม่ใช่การก้าวเดินนะคะแต่เป็นเลขเก้าค่ะสระเอาเสียงสั้นนะคะ ต่อไปค่ะเป็นรูป กระเป๋านั่นเอง อ่าลองสะกดค่ะ ปอเอา เป่าไม้จัตวา เป๋าค่ะ กระเป๋านะคะคำว่ากระนะคะมีรอเรือด้วยกรออะกระปอเอาเป่าไม้จัตวาเป่านะคะกระเป๋าค่ะนักเรียน ต่อไปค่ะเป็นรูปพระอาทิตย์นะคะกำลังจะขึ้นพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแสดงถึงเวลาอะไรคะ เช้าค่ะอ่ะลองสะกดค่ะ ชอเอาเชาไม้โทเช้าค่ะเวลาเช้านะคะ ต่อไปค่ะเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายเลยเพราะฉะนั้นเขาก็ ไม่ควรดื่มใช่ไหมคะอันนี้เป็นป้ายสัญลักษณ์แสดงว่าสถานที่นี้ห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือสุรานะคะเราเรียกสุราว่า เหล้าค่ะ อันนี้เป็นพยัญชนะต้นสองตัวนะคะลูก คำนี้เป็นพยัญชนะต้นสองตัว มีหอลอนะคะ พยัญชนะต้นหอลอ หอลอ เอา เหลา ไม้โท เหล้า เวลาเราจะใส่วรรณยุกต์นะคะ ในคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัว เราจะใส่ไว้ที่พยัญชนะต้นตัวที่สอง ก็คือลอลิงนั่นเองนะคะ นักเรียนลองสังเกตดูนะคะ เราจะไม่ใส่วรรณยุกต์ไม้โทไว้ที่หอหีบ ใครใส่ไว้ที่หอหีบผิดทันทีนะคะ ต่อไปนะคะ นักเรียนมาฝึกอ่านคำศัพท์คำอื่นๆกันบ้างนะคะ ที่ผสมด้วยสระเอาค่ะ อ่า มาดูนะคะ คำแรกค่ะ คำว่า ถ้ำเขา ถ้ำเขา นะคะ ต่อไปค่ะ ตัว เบา ตัว เบา ต่อไปค่ะ เมา คลี เมา คลี และต่อไปค่ะ เผา ไฟ เผา ไฟ ต่อไปค่ะ เตา รีด เตา รีด ต่อไปค่ะ สำเภา สำเภา ต่อไปค่ะ มี เงา มี เงา ต่อไปค่ะ แมง เม่า แมง เม่า และต่อไปค่ะ เจ้า ป่า เจ้า ป่า ต่อไปค่ะ น้ำ เน่า น้ำ เน่า ต่อไปค่ะ เหี่ยว เฉา เหี่ยว เฉา ต่อไปค่ะ เศร้า ใจ เศร้า ใจ ต่อไปนะคะเรามาดูการบ้านที่เราจะได้ทำในวันนี้นะคะ ครูให้นักเรียนนะคะ เติมคำที่หายไปนะคะ ให้มีความหมาย ครูจะมีคำให้นักเรียนเลือกเลือกนำไปเติมนะคะ อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีชมพูนี้นะคะคำที่นักเรียนนำไปเติมนะคะ จะต้องนำไปเติมมีทั้งหมดสิบคำด้วยกันค่ะคำแรกนะคะคำว่าตอเอา เตาค่ะคำที่สองทอเอา เทาไม้โท เทา คำที่สามค่ะ ขอเอา เขา คำที่สี่ค่ะ ฉอเอา เฉา คำที่ห้าค่ะ กอเอา เกาไม้โท เก้าค่ะ คำที่หกค่ะ จอเอา เจ้าไม้โท เจ้าค่ะ คำที่เจ็ดค่ะ ทอเอา เทาไม้เอก เท่าค่ะ คำที่แปดค่ะ นอเอา เนาไม้เอก เน่านั่นเองค่ะ คำที่เก้าค่ะ หอลอเอา เหลาไม้โท เล่าค่ะ และคำที่สิบค่ะ สอลอเอา เสาไม้โท เศร้านะคะ สอสารา รอเรือ เราอ่านออกเสียงเป็นสอเสือนะคะ คำว่าเศร้าค่ะนักเรียน และต่อไปนะคะ เป็นคำที่นักเรียนจะต้องนำมาเติมในข้อต่อไปนี้ทั้งหมด สิบ คำนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ จุดจุดจุดไฟ ข้อที่สอง จุดจุดจุดบัว ข้อที่สาม จุดจุดจุดป่า ข้อที่สี่ จุดจุดจุดนี้ ข้อที่ห้า สิบ จุดจุดจุด ข้อที่หก โศก จุดจุดจุด ข้อที่เจ็ด รอง จุดจุดจุด ข้อที่แปด ดื่ม จุดจุดจุด เก้า น้ำ จุดจุดจุด และสิบ เหี่ยว จุดจุดจุด ให้นักเรียนนำคำมาเติมนะคะ ให้ถูกต้องและมีความหมายค่ะ ยังค่ะ การบ้านเรายังไม่จบแค่นี้นะคะ ยังมีต่ออีกค่ะ ให้นักเรียนแต่งประโยคจากคำต่อไปนี้ค่ะ เราลองมาดูคำต่อไปนี้กันนะคะ ว่ามีคำว่าอะไรบ้าง มีทั้งหมด ห้า คำค่ะนักเรียน แต่งประโยคง่ายๆ โดยนำคำทั้งหมด ห้า คำนี้ ไปแต่งประโยคนะคะ คำที่หนึ่งค่ะ ตอนเช้า คำที่สองค่ะ เก้าอี้ คำที่สามค่ะ หัวเข่า คำที่สี่ค่ะ เล้าไก่ และคำที่ห้าค่ะ น้ำเปล่า น้ำเปล่านะคะ ให้นักเรียนแต่งประโยคนะคะ แล้วก็เติมคำศัพท์นะคะ ให้ถูกต้องแล้วก็เรียบร้อยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปค่ะ ขอให้นักเรียนตั้งใจทำใบงานทำการบ้านทุกวิชาเลยนะคะ ขอขอบคุณในความตั้งใจของนักเรียนค่ะ สวัสดีค่ะ